มีสี่ประตูออโต้ขับเคลื่อนสี่ล้อเข้าใหม่ตัวท็อป Athlete ที่สุดแล้วของที่สุดแต่ถ้าเกิดเทียบกันในเรื่องตัวออปชั่นถือว่ายกนิ้วให้เลยเช็คประวัติศูนย์ได้หมดทุกอย่างเหมือนเดิมอันนี้แกะดูได้เลยเนี่ยนะฮะเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมหมดเว้นระยะช่องไฟสวยงาม ยกระดับรถยนต์มือสองโชว์รูมมาตรฐานรถสภาพเกรดพรีเมียมเพราะที่นี่ปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย สวัสดีครับผมอันเองนะครับก็สำหรับในคลิปนี้มีสี่ประตูออโต้ขับเคลื่อนสี่ล้อเข้าใหม่มานำเสนอให้กับพี่ๆได้รับชมกันผ่านในคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่ารถน่าใช้น่าซื้อและดีจริงหรือไม่นะครับตัวนี้ครับ จะเป็น MITSUBISHI TRITON สองจุดสี่ ตัวท็อป Athlete นะฮะเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อด้วย ที่สุดแล้วของที่สุดสำหรับรถกระบะนะครับตัวรถเนี่ยจะเป็นปียี่สิบสองใช้งานไป สามหมื่นเจ็ดพัน กิโล ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่แบบใหม่มากกระจังหน้าเนี่ย จะเป็นสีดำแบบนี้ ส่วนไฟหน้าเนี่ยจะเป็นตัวนี้ฮะ แอล อี ดี มี Daytime Running Light มาให้ครบหมดแต่ถ้าเกิดอย่างเราสังเกตตัว C นะตัว C ตรงนี้อันนี้จะไม่ใช่แบบโครเมียมจะเป็นตัวสีดำเงาเหมือนกับตัวกระจังหน้าแบบนี้แล้วก็พวกไฟหรี่นะครับอันนี้ก็มีติดตั้งไม้ครบหมดไฟติดหมดทุกดวงรวมถึงตรงนี้ด้วยเซ็นเซอร์ด้านหน้า สี่จุดแล้วก็จะมีตัวกล้องมองหน้ามาให้อยู่ในตำแหน่งด้านล่างตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือสูงที่สุดแล้วในรถกระบะนะครับและนั้นเนี่ย เป็นอีกหน้าหนึ่งที่หลายคนชอบด้วย มันจะมีทั้งตัวหน้าปียี่สิบห้าและตัวหน้าปียี่สิบสองแบบนี้ลูกค้าก็สามารถที่จะตัดสินใจในการเลือกได้มันอาจจะหล่อมันอาจจะดีในคนละแบบที่ไม่ได้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดเทียบกันในเรื่องตัวออปชั่นถือว่ายกนิ้วให้เลยเยี่ยมมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้าง สองจุดสี่ ตัวนี้ ก็ จะให้พละกำลังสูงสุดนะฮะ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้ากับเกียร์ออโต้หกสปีด อันนี้คือเครื่องเดิมๆเลยนะครับ สองจุดสี่ Common Rail ดี ไอ ดี วี จี Turbo เดิมๆเลยตัวนี้ แต่ว่าถ้าเกิดอย่างตัวเก่าเนี่ยฝาเครื่องเนี่ยมันก็ยังเป็นแบบนี้อยู่แต่ถ้าเกิดตัวใหม่ฝาเครื่องจะเป็นอีกแบบหนึ่งฝาเครื่องจะไม่ได้เหมือนกันนะครับส่วนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวดึงไอ้นี่ดู อันนี้ก้านน้ำมันเครื่อง นะครับถ้าเกิดเครื่องมันเสียหรือว่าตัวเครื่องมันหลวมเนี่ยมันจะมีเศษน้ำมันขึ้นมาหรือไอน้ำมันกระเด็นไหลย้อนขึ้นมาจากตัวรูก้านน้ำมันตรงนี้ อันนี้ก็คือชัดเจนอยู่แล้วแน่นอนเครื่องเดิมเกียร์เดิมไส้ด้านนงด้านในทุกอย่างเดิมหมดนะครับแล้วก็พวกหัวนงหัวน็อตไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีส่วนถ้าเกิดเป็นฝั่งด้านนี้อันนี้จะเป็นตัวสติ๊กเกอร์มอก แต่ว่าเพจเนี่ยเพจจะไม่มีเพจจะอยู่อีกหนึ่งตำแหน่งไม่ได้อยู่ในส่วนของตัวด้านหน้าแบบนี้นะครับตัวนี้เนี่ยอันรับประกันโครงสร้างแน่นอนอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดยังถามว่า รถปียี่สิบสองเนี่ย warranty ศูนย์เหลือไหมเหลือนะครับ เราอย่าไปดูในเรื่องของตัวการผลิตแล้วเราต้องดูในเรื่องตัวการจดทะเบียนแล้ว เพราะนั้นถ้าเกิดอย่างไม่สามหมื่นรถปียี่สิบสองแบบเนี้ย warranty ศูนย์เหลือแน่นอนอันนี้คือมันหลีกหนีหรือว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้ ถ้าเกิดอย่างมีพี่ๆบางคนบอกว่าเฮ้ยอันต่อ warranty ศูนย์ให้พี่หน่อย ตรงนี้สามารถทำได้เลยนะคราวนี้เดี๋ยวให้ดูตัวด้านข้าง สีเดิมสวยเสมอกันจะโรดทั่วทั้งคันนะครับ Athlete เนี่ยล้อจะให้มาเป็นสีดำแบบนี้ เป็นดำเงานะ แล้วก็จะมีตัวโลโก้อยู่ตรงกลางฝาดุมตัวนี้ขอบสิบแปดถ้าเกิดอย่างรถพวกนี้ขอบยี่สิบไม่มีนะครับส่วนตัวยางให้มาเนี่ยก็จะเป็นตัว Bridgestone ดอกยังเหลืออีกเยอะใช้งานได้อีกยาวๆนะครับส่วนถ้าเกิดไฟเลี้ยวเนี่ยอยู่ในกระจกมองข้างก็จะมีการตัดด้วยสีดำดำเงาแล้วก็ด้านใต้ตรงนี้ก็จะมีตัวกล้องมาให้ แสดงว่าสำหรับไททันตัวนี้มีกล้องมองรอบคันมาให้อย่างแน่นอนนะครับเราไล่ขึ้นมาตั้งแต่ตัวเสา A หลังคานี่ก็สีดำ สำหรับตัว Athlete แต่ถ้าเกิดอย่างตัวแหล่งหลังคานี้ยังไม่ได้มีการติดตั้งมาให้นะครับบางอย่างปาเจโร่ก็อาจจะมีเยอะกว่าบางอย่างปาเจโร่ก็อาจจะไม่ได้มีเหมือนกับตัวไททันนะครับส่วนเลนกระจกด้านในจะมีเป็นตัว บี เอส เอ็ม หรือว่า Blind Spot มาให้มือเปิดเป็นแบบสีดำเงาแต่เบ้าเบ้ารองมืออันนี้ใส่มาเพิ่มแล้วก็จะมีเป็นตัว Engine Start แล้วก็จะมีเป็นตัว Engine Start นะครับบันไดข้างซ้ายขวาครบหมดก็จะเป็นตัวสีดำเงาเหมือนกันคราวนี้เนี่ยให้ดูตัวซ่องด้านในตรงนี้ เดิมๆนะครับถ้าเกิดอย่างเราอาจจะต้องการแกะดูตัวยางขอบประตูแบบนี้อันนี้แกะดูได้เลยเนี่ยนะฮะเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมหมดเว้นระยะช่องไฟสวยงามตัวยางขอบประตูนี้ก็จะเป็นของเดิมนะไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีแห้งไม่มีกรอบนะฮะอันนี้คือจะเป็นซอกด้านในแบบเดิมๆเลยสวยมากนะครับอีกอย่างนึงเนี่ยคือถ้าเกิดอย่างมันเป็นแคปเนี่ยมันจะไม่ได้น่าสนใจอะไรเยอะแบบนี้แต่สำหรับอย่างคันนี้มันเป็นตัวสี่ประตูหายากมากแน่ๆนะครับคราวนี้เนี่ยให้ดูตอนที่สองตรงนี้นิดหนึ่ง ถ้าเกิดเราเปิดออกมาเนี่ย ตรงเสา บี เนี่ยจะมีมือจับขึ้นลงมาให้อันนี้เห็นว่าดีนะคราวนี้เนี่ยลองขึ้นนั่งให้ดูนะครับ อย่างพวกรถกระบะเนี่ย มันจะไม่ได้เหมือนกับรถเก๋งหรือรถครอบครัว ซึ่งถ้าเกิดอย่าง ตรงพนักพิงหลังเนี่ย อันนี้คือมันปรับไม่ได้ ถ้าเกิดอย่างอันขึ้นมานั่งปุ๊บ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะครับ หัวเข่าเนี่ยก็จะเหลือเยอะ แล้วก็ช่วงศีรษะด้านบนเนี่ย จะเหลืออยู่มาสักหนึ่งกำปั้นแบบนี้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวจะ เว้นระยะมานั่งในตำแหน่งฝั่งทางด้านนี้ ถ้าเกิดเราเห็นจากตัวด้านบนเนี่ย อันนี้ก็จะมีแอร์ตอนที่สองมาให้ เนี่ยนะฮะ เป็นช่องแอร์ตอนที่สองติดอยู่บนราวหลังคาแบบนี้มาให้เลย แล้วก็สามารถเพิ่มระดับความแรงแอร์ได้ นี่ อันนี้เราสามารถ control จากตรงนี้ได้เลย ส่วนเก๊ะที่พักแขนตรงกลาง ตรงนี้จะมีช่องเสียบไฟมาให้สองช่องนะครับ แล้วก็ที่พักแขนด้านหลัง ตัวนี้พอเราดึงออกมาแล้ว จะเป็นที่วางแก้วน้ำสองใบแบบนี้ ส่วนตัวเบาะเนี่ยจะเหมือนกันหมดทั้งด้านหน้าแล้วก็ตัวด้านหลัง ซึ่งจะเป็นตัวสี two-tone มือโหนด้านบนมีมาให้ แอร์บงแอร์แบ็กครบหมดทุกตำแหน่ง เนี่ยนะฮะสวยเลย แต่ถ้าเกิดมันทำผ้าหลังคามาเนี่ย ทำผ้าหลังคามาเป็นสีดำเนี่ยนะ มันจะสวยกว่านี้เยอะ แต่ตัวนี้ก็คือจะเป็นผ้าหลังคาตัวสีแบบสีเทาผ้ากำมะหยี่แบบธรรมดานะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวตอนที่สองที่ Athlete มีมาให้ ในเกรดแบบตัวท็อปสุดนะ แต่ถ้าเกิดตรงนี้คือมันยังไม่จบนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเราไล่มาจากตัวด้านข้างเนี่ย มันจะมีเป็นลายสติกเกอร์ลายกราฟฟิตี้มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น sport bar เป็นสีดำเงา ก็จะคุมในโทนเดียวกับตัวหลังคามาให้เลย เนี่ยนะแอดลง Athlete อะไรพวกนี้คือชัดเจนหมด คราวนี้เดี๋ยวให้ดูตัวตอนหลังกันบ้าง ด้านหลังนี่โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ ไฟท้าย ไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติ ตัวไฟเบรกก็จะเป็นหลอดแบบ แอล อี ดี แล้วก็มือเปิดฝาท้ายจะเป็นตัวสีดำเงา ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีตัวสปอยเลอร์แบบ dark tail มาให้ ส่วนกันชนท้ายเนี่ยนะฮะ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ สี่ จุดนะครับ นี่คือสิ่งที่ ตัวธรรมดากับ Athlete ไม่ได้เหมือนกัน เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยยังไงราคาของตัว Athlete ก็จะสูงกว่าตัวธรรมดาอยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดยิ่งมาเป็นตัวแบบ สี่คูณสี่ แบบนี้ปุ๊บ ราคามันจะดีดขึ้นไปเยอะกว่าเดิม แต่ทั้งหมดมาเนี่ยนะฮะ มันคือความน่าใช้ที่รถกระบะในแบบมิตซูเนี่ย ดึงทุกอย่างออกมาให้กับพี่ๆได้เห็นได้ ตัวนี้แนะนำเลยว่าน่าซื้อจริงๆนะครับ มันไม่เพียงแค่ว่าในหนึ่งคันเนี่ยได้การขับขี่สองระบบ แต่มันเป็นตัวรถที่เราใช้งานทุกวันได้ แล้วก็อัตราลงอัตราเร่งอะไรทุกอย่างแบบนี้คือดีหมดนะครับ แต่อันนี้ก็คือจะเป็นรอบนอกสำหรับตัว Athlete เดี๋ยวต่อไปแอมพาเข้าไปดูด้านในกันต่อไปกันเลยครับ มาดูตัวภายในกันบ้างฮะ ถ้าเกิดอย่างคอนโซลหน้าเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะฮะ ให้มาเป็นแบบตัวดำด้าน แล้วก็เก๊เก็บของหนึ่งช่องนะครับ ตัวจอตัวนี้คือจะเป็นจอโฉมใหม่ ไม่เหมือนจอก่อนหน้านี้ ซึ่งถ้าเกิดตัวจอก่อนหน้านี้มันจะเป็นจอยาวๆ แล้วก็จะเป็นตัวมี map มี navigator แต่ถ้าเกิดจอตัวนี้จอตัวใหม่เนี่ย มันจะไม่มี navigator แล้ว มันก็จะมีตัวนี้มาให้ ซึ่งมีเป็น Android Auto กับตัว Apple CarPlay แบบนี้ ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นพวก ยู เอส บี กับ เอช ดี เอ็ม ไอ อันนี้คือจะเป็นจอตัวใหม่คือมันจะเป็นแบบนี้ คราวนี้ขออนุญาตให้ดูตัวกล้องมองหลังนิดนึง นี่คือกล้องมองรอบคันของ MITSUBISHI TRITON นะครับ ถ้าเกิดเราเลี้ยวเนี่ย มันก็จะมีการเลี้ยวตามเส้น guideline ด้วย เห็นไหมฮะ เมื่อกี้เนี่ยหมุนล้อไว้รอบนึงแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหลังหรือว่าจะเป็นตัวด้านหน้าเนี่ยเห็นหมด คราวนี้เนี่ยให้ดูกล้องมองรอบคันนะ เรากดดูได้เลยจากตัวพวงมาลัยในปุ่มฟังก์ชันตรงนี้ อ่ะ อันนี้คือปุ่มแรก มันก็จะแสดงวิสัยทัศน์ อันนี้คือรอบคัน ส่วนตัวนี้คือกล้องหน้านะครับ อันนี้คือกล้องหน้าอย่างเดียวเห็นไหมฮะ เส้นสีเหลืองนี่คือเลี้ยวตามพวงมาลัยแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็อีกโหมดหนึ่ง อันนี้คือจะเป็นในฝั่งของด้านซ้ายมือนะครับ อีกโหมดหนึ่งตัวนี้ก็จะกลับมาเป็นตัวหน้าจอ home แต่ถ้าเกิดอย่างตัวใหม่เนี่ยไอตัวปียี่สิบห้าเนี่ยจะมีทั้งหมดเนี่ยสามโหมด ถ้าเกิดเรากดครั้งที่สามเนี่ยมันจะเป็นตัวกล้องหน้าใหญ่กล้องเดียว แต่ถ้าเกิดอย่างตัวก่อนตัวใหม่เนี่ยก็คือจะมีทั้งหมดสอง สองฟังก์ชัน หรือสอง vision ในการมองนะครับ ส่วนถ้าเกิดไล่ลงมาตัวนี้ก็จะเป็นแอร์เป็นแบบ Dual Zone แยกอิสระซ้ายขวาปรับได้เลย แรงเร็วต้องการแบบไหน ร้อนเย็นต้องการแบบไหนปรับได้เลย แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ อันนี้ก็คือจะเป็นตัว บี เอส เอ็ม นี่นะ อันนี้คือ บี เอส เอ็ม นะครับ สามารถกดปิดกดเปิดได้ ส่วนตัวนี้ Parking Sensor นะครับ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ตัวด้านหลัง ส่วนอันนี้ Diff Lock นะฮะ ก็คือพอเวลาเราเข้าตัวขับสี่ก็จะมี Diff Lock ไว้ให้เรากดเล่นแบบนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็น Auto Start Stop อันว่าอาจจะไม่ค่อยได้จำเป็นในการใช้ตัวนี้เยอะ ส่วนด้านล่างเนี่ย อันนี้ เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี แล้วก็ตัว Power Outlet ซื้ออะแดปเตอร์มาต่อใช้สายแปลงเสียบได้เลย แต่ว่าไอเนี่ยมันขาดไปอย่างหนึ่ง น่าจะไม่ได้มีการใส่มาเพิ่ม ปกติแบบนี้คือมันจะมีเขาเรียกว่า Wireless Charger ถ้าเกิดอย่างตัวนี้คือไม่มี แต่มันสามารถซื้อใส่เพิ่มได้ แล้วของมิตซูเนี่ยอันยอมรับเลยนะว่าแบบ Wireless Charger เนี่ยเสถียรมากนะครับ ส่วนถ้าเกิดตัวระบบขับสี่อยู่ตรงนี้ อันนี้อันเข้าขับสี่ไว้แล้วนะ เดี๋ยวจะมาเก็บภาพเพิ่มเติมให้ดูอีกทีหนึ่ง มันจะมีโหมดขับสี่ไม่เหมือนกับชาวบ้านเขา ก็คือจะเพิ่มมาก็คือจะเป็นตัว ซี แอล แอล ซี นะครับ ไอตัวปุ่มกดตัวเนี้ย อันนี้คือจะเป็น เอช ดี ซี นะฮะ ใช้ในพอเวลาเราจำกัดความเร็วตอนลงทางลาดชัน แต่ถ้าเกิดเรากด diff lock ตัวโหมดนี้จะใช้ไม่ได้ ส่วนถ้าเกิดตัวโหมดนี้จะเป็นตัวโหมดแยก จะเป็นตัวโหมดแยกขึ้นมา ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่ามีโหมดแยกมีโหมดอะไรบ้างก็คือจะเป็น General Sand Snow แล้วก็ตัว Rock จะมาแสดงอยู่บนตำแหน่งจอกลางเรือนไมล์อยู่ในตำแหน่งฝั่งนี้ นะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างเป็นตัวพวงมาลัยเนี่ย จะให้มาเป็นแบบสี่ก้าน multifunction เลยพวงมาลัยเหมือนปาเจโร่เลยนะครับ ซ้ายมือนี่ก็มัลติมีเดียหมด ส่วนฝั่งขวามือเนี่ย อันนี้จะเป็นตัว cruise control แล้วก็จะมีตัว paddle shift พวงมาลัยเป็นแบบหุ้มด้วยหนัง แล้วก็ฝั่งอันนี้นะ ขวามือ ตัวนี้ก็จะมี Engine Start เซนเซอร์กะระยะการชนด้านหน้า แล้วก็จะเป็นตัว Traction Control นะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างตัวเมนูทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย จะมาขึ้นอยู่บนจอเรือนไมล์ตรงนี้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น diff lock ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เราสามารถดูจากตรงนี้ได้เลย แล้วก็เลขไมล์สำคัญเนี่ยสามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสามสิบกิโล ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ใหม่มากนะครับ แล้วก็ฝั่งเนี่ยนั่งฝั่งนี้ก็คือจะเป็นตัวเบาะแบบปรับไฟฟ้า แต่ว่าจะให้มาทั้งหมดเป็นแบบสี่ระดับ นะครับ เฮ้ยหกระดับอ่าพูดผิด ถ้าเกิดอย่างปกติตัวใหม่เนี่ย เราเปรียบเทียบกับตัวใหม่เนี่ยตัวปียี่สิบห้าเนี่ยนะ ก็คือจะมีทั้งหมด แปด ระดับ แต่ถ้าเกิดอย่างโฉมก่อนปัจจุบันแบบนี้จะมีทั้งหมด หก ทิศทางนะฮะ สามารถเลือกเล่นได้ นี่คือรถในราคามือหนึ่งเนี่ยล้านกว่า นะครับ แต่พอมาเป็นมือสองเนี่ยราคามันลดลงมา และก็จับต้องได้มากกว่าเดิมเนี่ยเยอะ แต่ถ้าเกิดอย่างสิ่งที่ต้องการจะโฟกัสให้กับคุณลูกค้าได้เห็นนั้นนั่นคือในเรื่องตัวสภาพ ความใหม่ของตัวรถปียี่สิบสองตัวรถสภาพด้านนอกสภาพด้านในเป็นยังไง และเราได้ตัวไหนฮะ ขับเคลื่อนสี่ล้อแบบนี้ อันว่าเป็นอะไรที่คุ้มมากนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปสุบกันหน้ารถ แล้วก็บอกราคาสับคันนี้กันอีกทีหนึ่งไปกันเลยครับ เรียบร้อยอีกคันหนึ่งแล้วนะครับ ก็สำหรับช่วงนี้ เราจะเห็นตัวรถกระบะใหม่ๆเข้ามาเยอะ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวขับสองหรือว่าขับสี่แต่น่าจะครบเกือบทุกแบรนด์และสำหรับในช่วงระยะเวลาตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดอย่างตัวนี้เนี่ยอันขายนะ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รถปียี่สิบสอง เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท และได้เป็น Athlete ตัว โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อออโต้ตัวนี้สูงสุดในจุดห่วงโซ่ของตัวรถกระบะ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพี่ๆคนไหนที่กำลังสนใจ หรืออยากได้ Athlete โฟร์ wheel มาดูคลิปอ่านในคลิปนี้ได้เลยนะครับ มองแล้ว รู้สึกว่าอาจจะยังไม่เชื่อใจไปหมดซะทุกเรื่องไม่เป็นไรฮะ เราสามารถมาดูรถตัวจริงที่ร้านได้ แล้วก็สามารถมาทดลองขับได้ แต่ถ้าเกิดอย่างรถพวกนี้แนะนำได้เลยว่าอันการันตี ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อใช้ได้ปกติหมด เพราะว่าจะมีการลองมีการขับด้วยตัวเองอยู่เป็นประจำและตลอดเวลาอยู่แล้ว อันนี้มั่นใจได้นะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดอย่างสมมุติ บางคนอาจจะบอกว่าขอดูเครดิตหน่อยได้ไหมแอมมีเครดิตเยอะแยะมากมายไปหมด ไม่ใช่ว่าเพิ่งมาขายคันนี้คันแรก อันขายมาแล้วก่อนหน้านี้เยอะมาก สำหรับพี่พี่คนไหนสนใจนะฮะ เบอร์อยู่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ หรือว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ แอดไลน์ปฏิพัทธ์ออโต้ติดต่ออันมาได้เลยแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ